กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้องและก็ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกันเนาะพี่น้องกับอ่า ช่องบ่าวบันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยทางช่องอ่า บ่าวบัน channel เนาะพี่น้องและก็ช่องบ่าวบันอ่า ไลฟ์สไตล์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวบันก็ สิมากินข้าวเช้าอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยได้เมนูอ่า หอยพี่น้องหอยเชอรี่คือเก่าเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ได้เป็นต้มหอยเชอรี่พี่น้องเลยก็มื้อนี้ก็เปลี่ยนเมนูจักหน่อยพี่น้องเปลี่ยนมาเป็นอ่า เมนูก้อยพี่น้องมื้อนี้ก้อยหอยเชอรี่เนาะ ก้อยหอยเชอรี่สดๆพี่น้องหอยดิบเด้อพี่น้องนี่เนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเนาะมื้อนี้ก้อยหอยเชอรี่พี่น้อง หอยดิบเนาะก้อยใส่อ่า ส้มมะแดงพี่น้อง มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยฮะขออนุญาตเปิดติบข้าวสิก่อนเนาะ ตั้งไว้อยู่ลงเวลาพี่น้องเอ้ยติบข้าวเฮา เอามามาพี่น้องแซ่บๆนำกันบาด ก้อยหอยเชอรี่พี่น้อง หอยดิบเนาะก้อยบ่หลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย ของดิบกินหลายมันบ่ดีพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ใส่กับยอดกระถินอ่อนเนาะ ใส่กับยอดกระถินอ่อนเลยกะ นี่พี่น้อง เกือบล่ม ผักนางเลิศ ผักนางเลิศเนาะหรือว่าผักอีเลิศ ก้อยเป็นหัวเหรอพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าเด้อพี่น้องนี่ เมื่อวานเนี่ย ต้มหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ลองเปลี่ยนมาเฮ็ดแบบก้อยลองเบิ่งว่า ก้อยดิบเลยพี่น้องเอ้ย หัวพอดีก้อยเลย บ่ตั้งให้มันบ่อย่างเหนื่อยพี่น้องเอ้ย ล้มบึ้มลงนี่นี่ แล้วเลยได้นี่นะ บ่ได้กินเลย ของดิบนี่กินหลายมันบ่ดีเด้อพี่น้อง กินหลายมันสิพาให้เกิดเป็น พยาธิเนาะพยาธิโตกลมโตแปรพี่น้อง อันนี้ คือสิบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่าวบันกินแล้วบ่าวบันก็ กินยาถ่ายท้องอยู่เนาะ ก้อยหอยดิบนี่มันสิแซ่บกว่าก้อยหอยสุกเด้อพี่น้องก้อยหอยดิบนี่ หัวมันสิแข็งคักเวลาไปคั่นส้มแล้วหัวมันสิแข็งคัก เวลากินนี่ มันสิยำแบบว่า กึดๆเลยนะพี่น้องเอ้ย คักก้อยหอยดิบ คันเฮาก้อยสุก ก้อยสุกหรือว่าเฮาไปต้มมันแล้วแล้วเฮามาก้อยนะ หัวมัน บ่แข็งปานใดพี่น้องเอ้ย หัวมันสิบ่แข็งคือเฮาก้อย ก้อยดิบ แซ่บคือเก่า ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องบ่าวบันนี่เด้อพี่น้อง ทั้งช่องบ่าวบัน channel เนาะแล้วก็ช่องบ่าวบัน ไลฟ์สไตล์พี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ฝากไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวบันแหน่ เรื่องหยังวะ บรรยากาศอยู่ก้องเอ่อ ผมมักไผ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่อนเก่าบ่อนเดิมเนาะ บ่อนเมื่อวานนี่ เสื้อก็ ยังเสื้อตัวเก่าอยู่พี่น้องเสื้อตัวเมื่อวานนี่เนาะ อืม ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ โอ้ยใส่ จัดคำใหญ่ๆไปเลย ยำกึบกึบคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ใส่กับ ยอดหินอ่อนแล้วก็ ผักนางเลิศ หรือว่าผักอีเลิศเนาะ อืม อืม แสงเริ่มหายบาด แดดบดเลยพี่น้องเอ้ย แสงเริ่มบ่มี อืม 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 ยำกรึบๆดีขนาด อืมอืม ก้อยหอยเชอรี่ใส่ส้มมดแดงพี่น้องเอ้ย ติดแถววะ อืม ยอดกระถินอ่อน เหลื่อมพี่น้องเอ้ย กระถินอ่อนเฮา ง่วนใส่ เรียบร้อยพี่น้องบาทนี่